อาจจะเป็นคนไกลนะคะใครสักคน ความสัมพันธ์ของคุณกองที่สอง คุณอาจจะพูดคุยกับคนไกล แต่เพิ่งจะเริ่มต้นคุยกัน แต่ก็มีปัญหาเรื่องการสื่อสารนะ แปดดาบ ทำไมมันมีการบล็อก มันมีไพ่ของการบล็อกกันเกิดขึ้นนะ ขอขยายแปดดาบหน่อย ทำไมแปดดาบ Three Pentacle Page of Wands เจอในสายงาน ที่เรียนที่ทำงาน อีกละนะ คล้ายๆว่า คนกองที่สอง ไม่รู้ว่าเขาทำผิดอะไรต่อคุณไว้นะ เหมือนเขาอยากมาง้อ มาขอโอกาส มาขอเริ่มต้น มันมี Eight of Wands นะคะ มี Eight of Pentacles ด้วยนะ คุณอาจจะได้ของมีค่าอะไรบางอย่างจากเขา Page of Wands ชาวธาตุไฟ คนคนนี้เป็นคนที่แบบว่าไม่มีโลกส่วนตัวสูงด้วยนะ อาจจะเป็นคนในเครื่องแบบนะคะ Justice เขาจะติดต่อมาหาคุณ อาจจะเป็นคนที่เคยรู้จักในอดีตแบบ แล้วแบบกลับมาดีลกับคุณอีกรอบนึงหรือเปล่า มันขึ้นอยู่ที่คุณว่าจะให้โอกาสเขาหรือเปล่านะ คล้ายๆว่าความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์เก่าๆ <coughs> Queen of Wands เนี่ย เขาจะเป็นคนติดต่อ take action มาหาคุณเอง เหมือนคุณเคยรู้จักคนคนนี้แล้วล่ะ ความสัมพันธ์หรือว่าคุณรอคอยคนคนนี้อยู่เนี่ย เพราะว่าคุณเนี่ยคือ The Empress ในใจเขาเสมอมา Four of Chalice คนรักเก่าจริงๆด้วย กองนี้นะคะ มีแนวโน้มที่จะเป็นไปได้ว่าจะเป็นคนในอดีตของคุณกลับมานะ คนเก่า คนคุยเก่าก็ได้ ไม่จำเป็นคนเก่าคนที่เท่าไหร่ไม่รู้ คนคุยเก่า แฟนเก่านะ ยังไม่ทันคบกันเป็นแฟนก็ได้ อาจจะมีปัญหาอะไรกันบางอย่างเกิดขึ้น แล้วก็ต้องจบไม่ได้คุย แยกย้ายกันไปนะ มีการบล็อกกันเกิดขึ้น แล้วอยู่ๆวันนี้นะ ณ เวลานี้เขาอยากจะมาหยิบยื่นโอกาสนะ มามอบ มาขอเริ่มต้น มางอนง้อ มาขอเริ่มต้นสานสัมพันธ์กับคุณอีกครั้งหนึ่ง เพราะเห็นคุณเป็น The Empress ตลอดเวลาเนี่ยเขาคิดถึงคุณนะ แต่ว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ไม่ได้แสดงออกเก่ง ไม่ได้พูดจาไพเราะเสนาะหูนะ อาจจะเป็นคนพูดตรงๆ พูดแรงๆ ขวานผ่าซาก แต่เขาจะเน้นการกระทำ การกระทำของเขาเดี๋ยวคุณรอดูแล้ว คุณจะรู้ว่า คนคนนี้เขาแบบจะเป็นคน action เข้าหาคุณ มันอยู่ที่คุณนะ ว่าจะให้โอกาสหรือเปล่า อ่ะ คราวนี้มาดูว่าแล้วคุณความรู้สึกของคนกองสองรูปแบบความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ย มันเป็นประมาณนี้ โอ้โห คุณชอบคนคนนี้เหรอ King of Chalice ขึ้นมาเลยทีเดียว แต่คุณก็ยังนิ่งนะ <coughs> ยังไม่มีแปลนที่จะให้โอกาสหรือไม่ให้โอกาสคนคนนี้อ่ะ ในหัว มันเป็นไพ่กลับหัวหมดเลย Page of Swords ไพ่ความคิดกลับหัว Seven of Pentacles คุณรู้สึกแบบไม่กล้าที่จะลงทุนกับความสัมพันธ์นี้อ่ะ ไม่รู้ว่าในอดีตคนคนนี้เขาทำอะไรกับคุณไว้นะ Energy ของคุณกองสองดูแปลกๆมากเลย แต่ก็น่าจะเป็นความสัมพันธ์เก่าๆ มันมี Four of Chalice เกิดขึ้นนะคะ รูปแบบความสัมพันธ์ก็น่าจะไปต่อได้นะ ถ้าคุณให้โอกาสคนคนนี้อ่ะ นี่ไง Page of Chalice คือก็ยังมีความรักกันอยู่ ความชอบ เขาก็เป็นคนที่จิตใจดีอยู่นะ ดูสิ เพียงแต่ว่าเขาอาจจะเป็นคนที่นิ่ง เป็นคนที่ไม่ชอบแสดงออก คุณอาจจะไม่ชอบคนที่ ไม่ค่อยแสดงออกอะไรอย่างนี้เปล่า เป็นคนแบบ รักสันโดษอาจจะโสดนาน หรือไม่ก็เป็นคนที่แบบโลกส่วนตัวสูงอะไรเงี้ย คุณอาจจะไม่ชอบคนโลกส่วนตัวสูงนะ ความสัมพันธ์จะเป็นคนแบบนี้แหละที่จะวนเวียนกลับเข้ามาหาคุณกองที่สอง มันไม่ได้ใช่ มันไม่เหมือนพลังงานที่คุณกับเขาดิวกันอยู่ณปัจจุบันนะ มันเป็นพลังงานของคนเก่าๆนะที่คุณบล็อกไปแล้ว โอเคนะคะโหกองสองมันไม่มีอะไรมากมายนอกจากมีแต่ action ฝั่งเขาอะที่พยายามจะกลับเข้ามาหาคุณให้ได้ แต่ไม่รู้ว่าจะเข้ามาหาเพื่อผลประโยชน์อะไรหรือเปล่านะ ไม่อยากจะเจาะลึกว่าเขาทำอะไร ไว้ในอดีตหรือเปล่า ไม่รู้นะคะ เราจะไม่เจาะยืดยาวอะเด็กที่สามเดี๋ยวมันจะดึกเนาะ กองที่สามมาดูกัน โต๊ะไม่ balance กับเก้าอี้ เก้าอี้ไม่ balance กับโต๊ะเลย จริงๆเก้าอี้ต้องต่ำกว่านี้ใช่ไหม มันถึงจะได้ เหมือนเก้าอี้มันสูงกว่าโต๊ะเลย หาวไม่เกรงใจกล้องเลยเนาะ โอ้ Justice เหมือนกล้องเมื่อกี้เลย